สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่ช่อง P Porsche Gamer วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ผมรู้ว่าทุกคนต้องรู้จักเกมนี้เพราะมันดังมากเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราพร้อมแล้วก็ ไปเลยกันเลยค่ะก็นี้ผมเล่น Minecraft ใน iPad นะครับ เพราะว่า ไม่มีปัญญาซื้อคอมนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้มีตังค์ไปซื้อคอมเล่นในคอมนะครับ สเปคสูงๆ อ่ะ เริ่มกันแล้วก็ โอ้ my god ก็สิ่งแรกผมทำเลยก็คือ ผมจะ ทำ อ่ะเมื่อกี้ภาพค้าง โอเค ก็สิ่งแรกผมจะทำเลยก็คือเออเดี๋ยวผมจะขุดเป็นรูไว้ก่อนเพื่อบอกว่าจุดจุดเกิดของเราตรงไหนนะครับ บอกเลย มันสำคัญมากเลยนะครับกับจุดเกิดเนี่ย โอเค เออโอเค อู้ดอกไม้เยอะดี สวยมากครับ ก็ อันนี้ครับก็เป็นการบอก จุดเกิดของเรา นะครับ อ่ะ เป็นรูป T-pose guys โอเคครับ ก็เหตุผลที่เราต้องมาเพราะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ในอนาคตก็รู้เอง เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะอธิบายไง แต่ว่าผมรู้สึกดินผมหาย อ๋อ เอาไปต่อตรงนั้นลืม โอเคครับ ก็เริ่มจากการตัดไม้แล้วมาตัดไม้ ตัดไม่ได้นี่ มันตัดไม่ได้ โอเคครับ ก็ ตัดไม้ สีไม้นี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เราไม่เน้นความสวยครับ ขอแค่ว่า ให้มันใช้งานได้เราผ่านคืนแรกกันไปก่อนนะครับ โอเค ขุดกันไปเรื่อยๆ โอเคครับ อ่า ตัดหมดต้นแล้ว ขั้นตอนต่อไป คราฟโต๊ะคราฟ และคราฟขวานเพื่อเพิ่มความเร็ว แล้วก็เราคราฟที่ขุดด้วยโอเค คราฟมาสามอย่างนี้ก่อน โอเค ไหนเรา ทุกคนคิดว่าภาพนี้มันสวยดีไหมครับ เนี่ยเป็นดอกไม้เยอะมาก เนี่ย โอ้ ดอกไม้เยอะมาก สวยมาก ตรงนู้นเป็นจุดเกิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเริ่ม ตัดไม้กันต่อเลยดีกว่า โอเคครับ โอเค ตัดไปเรื่อยๆ โอเคครับ โอเค หมดต้นแล้วก็ เปลี่ยนเป็นไม้ต่อ สำหรับ โอ้ น้องหมา น้องหมา มองตามด้วย อืม น้องหมา โอเคครับ ก็อันนี้เป็นหมูก็ ปกติดี ไม่หมาวิ่งตามน่ากลัว เดี๋ยวผมจะลองสำรวจแถวๆนี้ดูก่อน ดูซิว่าจะมีอะไรบ้าง แถวๆที่ผมเกิด ดูซิว่าจะมีอะไร เฮ้ย หัวติด ดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้าง อู้ น้ำแข็ง อู้ น่าสนใจ โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นไบโอมน้ำแข็งอยู่ แถวๆนี้อ่ะ ชัดเจนเลย ก็ตรงนั้นน่าจะเป็นทะเลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ อืม โอเค แล้วก็วิ่งตามหา อู้เจอถ้ำ เยี่ยม อืม น่ากลัว creeper ไม่เอานะ ผมกลัว creeper มันมาหลอยหลังผมอะ ทำไงดี กลัว creeper มันจะหลอยตูดผม โอเค หนีดีกว่า creeper มันจะหลอยตูด creeper จ้องจะเล่นคุณ ใช่ คนฟังไม่ผิด creeper จ้องจะเล่นคุณ คุณเผลอเมื่อไหร่คุณจะได้ยินเสียงแล้วก็ตูม โอเคครับก็ กลับมายังที่เกิดของเรา เย้ โอเคครับก็ปลูกต้นไม้ อันนี้น่าเป็นไบโอมดอกไม้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่รู้คือ สวยดี โอเคเราก็จะมาวาง โต๊ะคราฟตรงนี้ ตรงนี้เราจะเอาเป็นบ้านเลยก็แล้วกันนะ คือที่ขุดหิน กับ ตัดไม้มา โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆก็ เดี๋ยวผม ต้องไปตัดไม้เร่งสปีดเอาโอเค แม้สีไม้มันจะไม่ได้สวยมาก ก็อย่างน้อย ใช้สร้างบ้านช่วงต้นเกมไม่ได้ก่อน อืม ก็ <sighs> ให้วางไม้วางยังไม่ตรงเลยชีวิตนี้ โอเคไม่เป็นไรครับ อืม อ๋อ แล้วก็ลืมบอกนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะว่า อืม ก็ผมติดสอบนะครับ ก็เลยต้องอ่านทบทวนหนังสือก่อน ผมติดสอบก็เลยลงคลิปไม่ได้ อืม บ้านเล็กจัง อืม ก็มันเล็กไปแฮะ ต้องขยายเพิ่มมาอีก โอเคครับ โอ้ย วางไม้ผิด โอเค เราตัดตรงนี้ออกไป ปึ๊บ โอเคครับ ก็อย่างน้อย คืนแรกขอให้สร้างบ้านก่อน ขอสร้างบ้านเสร็จก่อนสำหรับ อี พี แรก เดี๋ยว อี พี สอง อาจจะมาหาพวกเหล็กอะไรอย่างนี้ โอเค โอเค ก็ Minecraft ใน iPad บังคับยากนิดนึง ก็ ก็ไม่เป็นไร โอเค นี้ อุ้ย ตกใจว่าอยู่ลืนยืนติดอะไร โอเค แล้วก็วางอีกอัน อ่า โอเค ต่อไปก็ พื้น cobblestone ไม่เอา เอาพื้นมัน พื้นไม้อย่างนี้ก่อน โอเค อืม โอเค อ่า โอเค อย่างนี้ได้อยู่ แต่จากสภาพคือ ไม้ผมไม่น่าพอ โอเค ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว สิ่งแรกเลยก็คือ ผมว่าขอปูพื้นให้ได้ก่อน โอ้ my god ไม้ไม่พอแน่เลย โอ้ย มีไม้ในตัวอยู่ โอเค น่าพอแล้วแหละ โอเคครับ อืม ขุดดิน โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรา ปีนขึ้นไปข้างบนทำหลังคาบ้าน โอเคครับ ทำหลังคาบ้าน โอเค เดินชน ก็ ตัดไม้ ทำลายป่า โอเค แล้วเราก็ต้องคราฟบล็อกมาอีกเยอะเลย โอเค หลังจากนี้เราก็ ปิดข้างบน โอเคครับ อ่า ปิดข้างบนแล้ว เรียบร้อย สำหรับเดย์แรก เราก็สร้างบ้านกันเสร็จแล้ว ก็เป็นบ้านเล็กๆ แต่ในอนาคต มันจะได้รับการอัปเกรดแน่นอน นี่คือวางไว้ก่อน อ่า เป็นทางเดิน โอเค อืม ทางเดินสั้นๆ มีดอกไม้ด้วย โอเค ก็ โอ้ creeper โอเคครับ ก็คืนแรกเป็นคืนที่น่ากลัวมาก เพราะ เราไม่รู้มันจะมีตัวอะไรโผล่มาข้างหลังเรา หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ ผมอยากได้ไฟ ผมอยากได้ถ่าน เดี๋ยวผมอยากได้ถ่านนี่เดี๋ยวก็ต้อง เอ้ย ไม่ใช่ ผมต้องการหิน ใช่แล้ว ผมต้องการหิน มืดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย โอเคครับ เออขุดมันไป เหตุผลที่ผมต้องการหินนะครับ คือเอาไป ทำเตาเผานะครับ โอเค เรามาดูกันสิ โอเคครับ เฟอร์แนน ปรึบ โอเค เอาประตูใส่ ไม่ได้อีก มีไม้อยู่แค่อันเดียว โอ้ my god guys โอเค เราครับดาบมาก่อน โอเค เราจะเอาอันนี้นะครับมาครับเป็น torch yes อันต่อไป อ่า เราสามารถมองเห็นได้แล้ว เย้ โอเคครับ ก็ อื้อหือ creeper มาเกิดแถวๆนี้ไหมล่ะลูก วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว เอ้ย ออกไป เฮ้ย ตัวอะไร โอ้โห แมงมุมแมงมุมใหญ่ใหญ่ใหญ่ creeper creeper อ้ายวิ่งไม่ติด โอ้ โอ้คือหัวใจ โอ้ย แล้วก็ไปทำสวนดอกไม้พังอีก โอ้ย creeper เดี๋ยวเถอะ มึงไอ้ซอมบี้